ก็คือสภาพของรองเท้ายางข้างหนึ่ง ที่มันตกอยู่ตรงหน้าพร้อมกับท่อนขาข้างหนึ่ง ที่เหมือนจะถูกแรงอัดบางอย่างจนขาดกระเด็น เรื่องบางเรื่องแม้จะเหลือทิ้งไว้เพียงตำนานบทหนึ่ง แต่สำหรับผมมันคือตำนานหลอนที่สุดแล้วในชีวิต ที่ไม่เคยลืมเลือนเลยครับ หากย้อนเวลากลับไปในช่วงวัยรุ่น ราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กว่า สามสิบ ปีมาแล้ว จำได้ว่าสมัยนั้น บ้านผมยังอยู่แถวย่านสมุทรปราการ มีเพื่อนสนิทมากมาย ทั้งใกล้บ้านและไกลจากบ้านผม หลังเลิกเรียนพวกเราก็จะมีเฮฮาปาร์ตี้กันบ้างตามประสา จนมีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันเกิดของเพื่อนอีกคนที่ชื่อว่าต้อมครับ ซึ่งบ้านอยู่ไม่ไกลกันนัก อากาศก็ค่อนข้างเย็น พวกเราเลยเลือกปิ้งปิ้งย่างย่างกินกันไปเรื่อย มีเครื่องดื่มบ้างแต่ก็ไม่หนักแอลกอฮอล์มากนัก เพราะต้องขับรถกลับไกลกันพอสมควรอยู่ โดยบ้านผมต้องผ่านถนนกิ่งแก้ว ซึ่งในปัจจุบันเส้นนี้มีรูปปั้นยักษ์หลายๆตนตั้งตระหง่านอยู่ คืนนั้นพวกเราดื่มกินกันอย่างไร้เป้าหมาย เรียกว่าใครอยากค้างบ้านเพื่อนก็ค้าง ใครอยากกลับก็รวมตัวกันแยกย้าย ทยอยกลับกันไป จนสุดท้ายเหลือกันอยู่เพียงไม่กี่คน โดยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างการพูดคุยสนทนากันไปเรื่อย จนนำไปสู่เรื่องเล่าสถานที่รกร้างต่างๆ ในละแวกบ้านและที่ใกล้เคียง เพื่อนผมบางคนบอกว่า เคยอยากรู้ว่าบรรยากาศบ้านร้างในตอนกลางคืนเป็นอย่างไร ก็พากันไปกับรุ่นพี่ที่ชักชวน บอกเลยว่าขนหัวลุกได้ตลอดเส้นทางที่ฉายไฟไปในแต่ละห้อง และยังเป็นที่น่าประหลาดใจว่า ตอนขับรถกันเข้าไปไม่เจอหมาสักตัว แต่พอเข้าไปถึงเขตบ้านร้างเท่านั้นแหละครับ ไม่รู้หมูหมามาจากไหน ส่งเสียงเห่าหอนกันให้ครื้นเกรงไปหมด แต่มันก็ว่าเข้าไปสถานที่แบบนี้ก็ต้องใจถึง ใจกล้า จิตแข็งๆหน่อย จะได้ไม่เจออะไรที่น่ากลัว ที่สำคัญอย่าได้ไปช่วงจิตตกทีเดียว ประสาทจะเสียเอาง่ายๆ เพราะมันจะวังเวงมาก พวกเราที่เหลืออยู่นั่งมองเพื่อนเล่าความหลังความหลอนกันตาปริบๆ ก่อนเพื่อนอีกคนจะนึกสนุก ก้มลงมองนาฬิกาข้อมือ แล้วหันมาชักชวนเพื่อนที่เหลือ มันบอกว่ายังไม่ดึกมาก แถวนี้ไม่ไกล แถวแถวสุดซอยสอง เขาว่าที่นั่นก็หลอนใช้ได้ เพราะเคยไปโรงงานรองเท้าที่บูมมาก แต่เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเกิดเหตุไม่คาดฝัน คือเครื่องปั๊มลมเกิดระเบิดขึ้น คนงานเสียชีวิตไปหลายสิบคน เพราะทำงานกันอยู่ สภาพศพแทบไม่ต้องสืบเลยครับ ด้วยแรงอัดแรงกระแทก ทำให้ภาพออกมาสยดสยอง เป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว พนักงานที่รอดมาได้ก็พากันเสียขวัญ บางคนไม่มีทางเลือกก็ต้องทำงานกันต่อไป บางคนมีที่ไปก็โยกย้ายโรงงานกันด้วยความหวาดกลัว ผมนั่งฟังเพื่อนเล่าไปเรื่อย มันบอกว่าความเฮี้ยนของโรงงานรองเท้าแห่งนี้เป็นที่กล่าวขานถึงกันมาก เพราะหลังจากนั้นมาพนักงานในโรงงานก็มาเจอเรื่องแปลกๆ บางคนก็เจอผีหลอกแบบจะๆชนิดไม่รู้จะหลบหนีไปทางไหน เมื่อพนักงานทยอยลาออกกันไปเรื่อยๆ พนักงานใหม่ก็ไม่กล้าเข้ามาสมัครงาน เพราะคำเล่าลือมันน่ากลัวเกินกว่าจะเข้ามาเผชิญ ทำให้กิจการของโรงงานที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาตลอดเริ่มประสบปัญหาขาดทุน จนแม้เจ้าของกิจการเองก็เกินจะแบกรับไหวครับ หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวดังอีกครั้ง เมื่อเจ้าของโรงงานตัดสินใจปลิดชีพตัวเอง ด้วยอาวุธปืนโดยยิงตัวตายอยู่ภายในโรงงานแห่งนั้น จนกลายเป็นโรงงานที่ถูกทิ้งร้างเป็นที่วังเวงต่อผู้พบเห็น ซึ่งนับว่ายังโชคดีที่โรงงานอยู่เกือบสุดซอย ไม่ได้เป็นทางผ่านสัญจรไปมา แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเรื่องเล่าต่อกันมาเรื่อยๆว่า มักจะมีคนที่ผ่านไปในช่วงกลางคืน มองเห็นเงาตะคุ่มอยู่ตามอาคารโรงงาน หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ต่างเล็ดลอดออกมาจากที่นั่น เรียกว่าเป็นที่ล่ำลือมาโดยตลอดว่าเป็นโรงงานผีดุ ติดอันดับโรงงานและบ้านร้างต่างๆที่เคยมีมาครับ เล่ามาถึงตอนนี้เพื่อนผมแกล้งตบโต๊ะเบาๆ แต่พวกเราก็แทบสะดุ้งกันเลยนะครับ ก่อนจะมานั่งถกเถียงกันต่อว่า เวลาผ่านมานานหลายปี คิดว่าที่นั่นยังมีวิญญาณของคนที่เสียชีวิตอยู่หรือเปล่า เมื่อคนหนึ่งจุดประเด็น อีกหลายคนที่เริ่มสงสัยเหมือนกัน ก็พากันชักชวนกันขึ้นมาว่า อยากรู้คงต้องไปลองวนดู จากบ้านเพื่อนขับไปก็นับว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่ากล้าๆกลัวๆอยู่ ด้วยบางสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ เราไม่อาจรู้ได้เลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายในนั้นหรือไม่ พลังงานบางอย่างอาจเคลื่อนตัวมาให้เราเห็น หรืออาจไม่มีอยู่จริง มันก็ย่อมเป็นไปได้ทั้งหมด แต่ด้วยความที่เพื่อนหลายคนมีพลังเหลือเฟือที่จะไปดูสถานที่จริงกันให้ได้ ผมเลยกลายเป็นแค่มดตัวเล็กๆที่ไม่อาจไปคัดค้านหรือทักท้วงเพื่อนๆได้ไหว สุดท้ายพวกเราเลยขึ้นรถกระบะกันไปที่โรงงานร้างแห่งนั้น โดยเพื่อนผมเป็นคนขับและขับไปเรื่อยๆจนถึงจุดหมายปลายทาง ก็คือเกือบสุดซอยสองย่านบางปู ย้อนกลับไปช่วงเวลาดังกล่าวน่าจะอยู่ในราวสี่ห้าทุ่มเห็นจะได้ครับ เมื่อถึงจุดหมายเพื่อนผมก็ดับเครื่องรถ มีเสียงสุนัขเห่าอยู่ไม่ไกล น่าจะเป็นสุนัขจรแถวนั้น เพราะแทบไม่มีบ้านผู้คนหลงเหลืออยู่ ด้านหน้าโรงงานเป็นเพียงป่าหญ้าสูงๆทึบๆผมและเพื่อนอีกสองสามคนกระโดดลงจากด้านหลังกระบะที่ไม่มีหลังคา ส่วนด้านหน้ามีเพื่อนที่เป็นคนขับกับเจ้าของงานปาร์ตี้อย่างต้อมเพียงแค่สองคนครับ ที่เดินลงมาทีหลังพร้อมด้วยไฟฉายในมือที่มีติดรถไว้เสมอ บรรยากาศด้านหน้าโรงงานดูวังเวงมากจนรู้สึกขนหัวลุก มันอาจเป็นเพราะความเย็นของอากาศด้วยครับ ผมพยายามปลอบใจตัวเอง ขณะที่เพื่อนอีกคนมาตบบ่าผมเบาๆ ถามผมว่าไหวไหม มันคงจะเห็นว่าผมยืนตัวสั่นๆ เอาจริงๆก็ยอมรับว่าหนาวๆแล้วครับ แค่มองเข้าไปตามช่องประตูรั้วบานใหญ่ก็แอบหลอนแล้ว ผมถามเพื่อนไปว่าถ้าไหวแล้วจะยังไงกันต่อ จากการมองสำรวจด้วยตาเปล่า ก็พบว่าประตูปิดล็อกอยู่ ต้อมเลยสาดไฟฉายไปรอบๆก็เห็นช่องโหว่ของกำแพงเหมือนกับว่ามีใครทุบเอาไว้ หรือว่ามันร้าวจนกลายเป็นช่องโหว่พอให้ลอดตัวเข้าไปได้ ต้อมมุดเข้าไปก่อนแล้วก็โบกมือให้พวกเราตามไป มีเพื่อนๆและผมลังท้ายตามเข้าไปจนถึงด้านในโรงงานร้างนั่น ด้านหน้าโรงงานมีป้ายโยเยะ ตัวหนังสือบางตัวหลุดร่วงหายไป แต่ตัวอาคารจะว่ายังคงสภาพดีก็ไม่เชิงครับ เพราะเริ่มมีรอยร้าวมีหยากไย่เถาวัลย์วัชพืชปกคลุมจนเขียวครึ้ม ประตูโรงงานน่าจะเป็นบานเหล็กที่ผุพังจนไม่สามารถดึงปิดลงมาได้ มันเปิดกว้างอยู่อย่างนั้น จากแสงไฟฉายแม้ไม่ส่องสว่างไปทั่วแต่ก็พอเห็นพื้นปูนที่เต็มไปด้วยฝุ่น เมื่อเราค่อยๆเกาะกลุ่มตามๆกันเข้าไปภายใน มันเหมือนห้องโถงกว้างๆที่เต็มไปด้วยหยากไย่ อาคารที่รกร้างมีกลิ่นเหม็นอับเหม็นสาบสางแปลกๆขณะเดินตามกันไปเรื่อยๆยังไม่รู้จุดหมายว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา จู่ๆก็ปรากฏเสียงเหมือนเครื่องจักรหรือใครเดินลากวัตถุบางอย่างอยู่กับพื้น ผมที่เดินอยู่ท้ายสุดแทบจะเผ่นออกประตูโรงงานไปซะให้ได้ ถ้าต้อมที่กำลังฉายไฟและเดินนำหน้าจะไม่พูดขึ้นมาก่อนว่า คงจะเป็นพวกหนูแมวที่อาศัยอยู่ในนี้แหละไม่มีอะไรหรอกอย่าตื่นตระหนกไป ตอนนั้นผมแทบจะเถียงเพื่อนคอเป็นเอ็นว่า แมวที่ไหนมันจะลากอะไรได้ ถ้าลากได้เสียงดังขนาดนั้น มันก็คงเป็นแมวยักษ์แล้วล่ะ ตอนนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นครับ เป็นเสียงเหมือนกับว่ามีใครโยนเหล็กหรือว่าโยนอะไรสักอย่าง ผมเองก็คาดเดาไม่ถูก รู้แต่ว่ามันดังชัดเจนมาก หูพวกเราไม่ได้แว่วไปแน่ๆ เพราะได้ยินกันแทบทุกคน และมันทำเอาหลายคนลังเลที่จะไปต่อ ซึ่งในตอนนั้นเราเดินกันไปจนถึงเกือบบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสองแล้ว เสียงด้านในว่าหลอนแล้ว เสียงสุนัขด้านนอกที่แค่เห่าอยู่เมื่อครู่ก่อน ยังจะมาหอนรับกันยาวๆ ชวนให้ขนลุกเกลียวกันอีก และขณะที่พวกเราเต็มไปด้วยความสงสัย ข้องใจว่าเสียงอะไรมันหล่นดังมากเมื่อครู่ก่อน ก็ปรากฏวัตถุบางอย่าง เงาวับสะท้อนกับแสงไฟฉาย ที่ต้อมสาดส่องไปตามเสียงที่ดัง ทำให้เห็นว่ามีประตูที่เปิดกว้างไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไร ส่วนไหน จนต้อมมันเปลี่ยนทิศ เดินไปตามเสียงที่ได้ยิน และพบว่ามันเป็นช้อน คือช้อนที่เราใช้กินข้าวนี่แหละครับ ตกอยู่ไม่ไกลจากประตูบานนั้นมากนัก เมื่อฉายไฟขึ้นไป เห็นป้ายว่าเป็นโรงอาหาร ต้อมก็เปลี่ยนใจไม่เข้าไปแล้ว แต่พาพวกเราจะขึ้นไปชั้นสองแทน ขณะที่เรากำลังเดินกลับมาที่บันได เราเริ่มได้กลิ่นแปลกๆโชยมาเตะจมูก จนแทบปิดจมูกกันไม่ทัน กลิ่นมันเหม็นคละคลุ้งไปหมด เหมือนกับกลิ่นซากศพ หรือกลิ่นคาวเลือดที่ผสมปนเปกันไปหมด ผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนหายใจไม่เต็มปอด ถึงกับสะกิดเพื่อนให้บอกต้อมว่า กลับออกไปกันเถอะ น่าจะดีกว่าเดินหน้าต่อ แต่ดูเหมือนความอยากรู้อยากเห็นของเพื่อนจะมากกว่าความกลัว มีแต่ผมเท่านั้นที่ปอดแหกสุดแล้วในหมู่เพื่อน และในตอนนั้นเองครับ ก็มีเสียงเหมือนบางสิ่งระเบิด มีฝุ่นควันขาวๆจางๆ แต่มันไม่ได้มีอะไรระเบิด เพราะสภาพมันเป็นโรงงานร้างขนาดนั้น มันจะมีอะไรมาระเบิดได้ แต่ความคิดของพวกเราแทบหยุดลงตรงนั้นครับ เมื่อก้าวขึ้นบันไดไปถึงขั้นบนสุด และพบว่ามันมีสภาพเหมือนร่องรอยไฟไหม้ มีคราบเขม่าวดำจับอยู่ทั่วผนังตึก ที่ชวนหลอนไปกว่านั้น คือเศษซากรองเท้าที่กระจัดกระจายไปทั่ว ช็อกสุดแล้วสำหรับผม ถึงขนาดแหกปากร้องด้วยความตกใจ ก็คือสภาพของรองเท้ายางข้างหนึ่ง ที่มันตกอยู่ตรงหน้าพร้อมกับท่อนขาข้างหนึ่ง ที่เหมือนจะถูกแรงอัดบางอย่างจนขาดกระเด็น มีคราบเลือดไหลนองเต็มพื้นจนแดงฉานไปหมด เมื่อเห็นดังนั้น ด้วยความที่ผมเป็นคนสุดท้าย ก็กลับเป็นคนแรกสุด ที่วิ่งลงบันไดจากแสงไฟในมือของต้อมที่ฉายลงมาจากด้านหลัง ในวินาทีนั้นผมคิดเลยว่า ใครจะไปต่อก็ไปเถอะ ส่วนผมขอเพ่นไปตั้งหลักนอกโรงงานน่าจะดีกว่า เพราะแค่เข้าไปได้ไม่นาน ก็เจอสารพัดเรื่องหลอนขนาดนี้แล้ว ขืนยิ่งเข้าลึกไปอีก ก็ไม่รู้ว่าจะได้พบเจอกับเรื่องอะไรที่น่ากลัวกว่านี้มากมายแค่ไหน ผมยอมรับสภาพอย่างที่เพื่อนบอกเลยว่า ในแก๊งของเรา ผมนี่แหละที่ปอดแหกกลัวผีที่สุดแล้ว ทั้งที่ชีวิตนี้ผมไม่เคยสัมผัส หรือได้เจอกับผีที่ไหนมาก่อน ไม่แม้แต่ที่จะคิดพิสูจน์อะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ แต่ด้วยเหตุที่ครั้งนี้มันเกินจะทัดทานเพื่อนไหวจริงๆ มันจึงแทบเป็นครั้งแรก และครั้งเดียวในชีวิตที่ผมตั้งปณิธานเอาไว้เลยว่า ผมจะไม่ไปล่าท้าพิสูจน์พลังลึกลับจากที่ใดๆอีก ต่อให้เพื่อนจะชักชวนไปอีกกี่ครั้งก็ตาม เพราะกว่าจะเอาชีวิตรอดออกมาได้ มันช่างยากเย็นจริงๆ ขณะที่ผมวิ่งนำออกมา ผมเต็มไปด้วยความกังวล ห่วงหน้าพะวงหลัง ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนๆ ก็จะคอยเหลียวหลังกลับไปมอง ภาพที่เห็นนอกจากเพื่อนๆที่วิ่งกันมาอย่างเร็ว ผมยังเห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวตามพวกเรามาติดๆด้วย จากเงาตะคุ่มดำๆ ยิ่งใกล้ยิ่งชัดเจนว่าเป็นร่างในสภาพไม่มีความสมบูรณ์ ของหนุ่มสาวที่ใส่ชุดยูนิฟอร์ม บางคนแขนขาด บางคนมีแต่ลำคอ แต่ไม่พบส่วนศีรษะเลยก็มี ที่ผมยังจดจำไม่ลืม ก็คือท่อนขาที่ผมเห็นนั้น เป็นท่อนขาที่สวมรองเท้ายาง แทบจะแกว่งไปมาเหมือนคนวิ่ง แค่เพียงมีแต่ขาข้างหนึ่งเท่านั้น ท่ามกลางความหวาดกลัว พวกเราพากันวิ่งจนสุดชีวิต จนถึงช่องโหว่ของรั้วที่เรามุดลอดกันออกมา ชั่วโมงนั้นมาทางไหน ไปทางนั้น คงใช้กับพวกเราไม่ได้แน่ๆ ด้วยความกลัวทำให้เพื่อนบางคนกระโจนพรวดเดียว ก็แทบจะข้ามกำแพงสูงๆนั้นขึ้นไป บางคนก็มุดกลับไปทางเดิม ส่วนผมแทบจะมุดออกมาเป็นคนแรกๆ มายืนหอบเหนื่อยอยู่ด้านนอก เฝ้ารอเพื่อนๆออกมาจนครบ แล้วเท่าที่นำนับกันแล้ว ยังขาดต้อมที่เป็นหัวโจกเพียงคนเดียวเท่านั้น ด้วยความที่ต้อมเป็นคนนำทาง เมื่อวิ่งกลับมันจึงกลายเป็นคนรั้งท้ายสุดในหมู่คณะ และโดยไม่คาดฝัน ขณะที่พวกเราเห็นต้อมกำลังมุดรั้วออกมานั้น ผมได้ยินเสียงมันร้องให้พวกเราช่วย มันบอกว่ามีบางสิ่งพยายามดึงตัวมันไว้ เท่านั้นเองครับ ที่พวกเราแทบผนึกกำลัง ฉุดรั้งเพื่อนอย่างเต็มแรง และพวกเราก็แทบช็อกกันอีกครั้ง เมื่อภายหลังจากที่ช่วยเพื่อนหลุดออกมาจากกำแพงโรงงานนั้นสำเร็จ แต่กลับมีบางสิ่งติดข้อเท้าของมันออกมาด้วย สิ่งที่เราแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วในค่ำคืนนั้น ใช่ครับ ที่ข้อเท้าของเพื่อนผม มีข้อมือที่ซีดขาว มีร่องรอยบาดแผลลึก และคราบเลือดเกรอะกรัง ปะปนกับน้ำเหลืองส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปหมด ด้วยความตกใจ ต้อมเองถึงกับสลัดขาตัวเองอย่างแรง ก่อนที่ข้อมือท่อนนั้นจะลอยแหวกอากาศไปอย่างไร้ทิศทาง พร้อมกันกับพวกเรากระโจนขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่ด้านหน้า ติดเครื่องรถได้ ก็ถอยหลังหาที่กลับรถออกมาจากโรงงานรองเท้านั้นอย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่ากลุ่มก๊วนที่นั่งหลังกระบะกันมา ตอนกลับแทบไม่มีใครกล้านั่ง และไม่รู้ว่ามุดไปรวมกันอยู่ในแคปแคบๆด้านหลังคนขับได้ยังไง ผมรู้แต่ว่าเวลานั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการเอาตัวรอดจริงๆ ที่พอต้อมกลับรถได้ ผมก็แทบถอนหายใจโล่งอก อย่างน้อยเราก็มั่นใจได้ว่าหลุดออกมาจากซอยสอง อันเป็นพิกัดโรงงานรองเท้าร้างแห่งนั้นมาได้แล้ว และตั้งใจว่าเช้าวันต่อมาพวกเราจะรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเหล่าดวงวิญญาณที่ยังคงเวียนว่ายอยู่ที่นั่น ค่ำคืนนั้นแทบไม่มีใครกล้ากลับบ้าน เนื่องจากภาพสารพัดวิญญาณที่พวกเราไปเจอมา มันช่างน่าหวาดกลัว จนแทบไม่มีใครกล้าเหลียวหลังกลับไปมอง แต่ถึงอย่างนั้นภาพเหล่านั้นกลับติดตามพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปี แต่พวกเราก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภายในโรงงานรองเท้าร้าง แถบย่านบางปูกันได้เลย แต่นั่นก็อาจเป็นเพียงตำนานสุดเฮี้ยนที่เคยเกิดขึ้นจริง ภายในโรงงานร้าง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโรงงานที่สร้างงานและสร้างคนไว้มากมาย โดยที่ไม่มีใครคาดคิดครับ ว่าจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น จนกลายเป็นโรงงานร้างที่หลายคนกล่าวขานถึงครับ